นะครับได้อีกแล้วครับปลายังนะพี่นะปลายังไงนะ
สวาย
โอ้ยบายบายอ่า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 กระหูครับเอามาปล่อยไว้
เลือดย่อยเลย
บ่ใหญ่เลยบ่มีแนวกิน
หูรุดนี่หยังนี่สบายบ่
นี่นะครับปลาได้ส่วนมากสิเป็นปลาปล่อยนะครับเพราะว่ามาปล่อยไปหลายปีแล้วปลายังแต่พี่สอง
ปลากระโง่
โอ้กระหู
ไปเอาปลาปลาเขาเข้าก็ยังไม่เอา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องรับชมช่องของผมนะครับมื้อนี้มื้อนี้ได้มีโอกาสมาหน้านะครับพาพี่พาน้องมากินปลาสานะครับนี่ก่อนสงกรานต์นะครับ ผมแดดฮ้อนแห้งว่าส่วนกันมาเล่นน้ำนะครับ
เสียนแก่เสียนหลากนี่
เดี๋ยวเด้อครับเด้อพาไปเบิ่งนี่โอ้ปลายังเนี่ยกับบ่ฮู้ครับเอาไม้ขึ้นบ่ได้กินมานี่สามปีแล้วครับ
นอนมันบ่มีปลาเลยบ่ได้กิน
เออแม่นบ่จัก <laughs> เป็นได้ครับได้แน่แล้วบ่นี่
คือว่าต่ำเลยร้องกันบ้างเลยท่านมาเอาปลาตัวนี้สักกันอ่ะ
นี่พี่น้องหลายคนอยู่ครับหาหกคนหมดละโอ้ผมเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งปลาผมทั้งผุดเพิ่นได้ละครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเด้อนี่นะครับปลาได้ส่วนมากสิเป็นปลาปล่อยนะครับเพราะว่ามาปล่อยไปหลายปีแล้วปลายังแต่พี่สอง
ปลากระโง่
โอ้กระหูครับนี่
ปลาเก้ง
เก่งปลานิ่มตัวนี้ปลานิ่มก็มีโอ้เดี๋ยวพอได้กินเที่ยงอยู่แล้วครับ
ผมว่าเอาไปใส่ถังอันหน้าเพิ่นไว้มันไง
ครับ โอ้นี่ปลาตะเพียนปลาคอใหญ่ปลาคอได้สองตัวครับนี่ปลาต้มกินเที่ยงนี่แซ่บครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อมื้อแลงเพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังเนี่ยครับ ครับบรรยากาศฮ้อนหลายฮ้อนหลายพี่น้องทางจังหวัดอุบลเฮาสี่สิบองศาเลยนะครับได้อีกแล้วครับปลายังเนี่ยพี่นะปลายังไงนะ
สวาย
โอ้ยบายบายอ่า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 
แตกให้ก็เลือดแตกอยู่กูว่า
แต่ครับคือสิพ่อได้กินอยู่แล้วครับ
มันมัน
เที่ยงแล้วเที่ยงอยู่หรอก
แข็งอยู่ตัวไหนมันอ่อนมันเกี่ยว
นะครับสายอยู่โคกอยู่ไกลบ้านอยู่ครับบ่เลยมาดูแลจักจ้า
แต่มันอยู่ในหันดาเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายกูก่อน
โอ้ยคนที่นั่นนะครับสิลาบกินเที่ยงนี่แหละครับโอ้ยโอ้ยนึกว่าสิบ่เหลือไปให้กินไก่อยู่ยังเหลืออยู่โอ้ยเต็มแหเลยยังเหลือพอได้กินอยู่พี่น้องนี่น้ำก็สิสิบกไปแล้วครับมันแดดแห้ง
เอานั่น
เอา
ครับ
อีกตัวหนึง
แล้วตัวเรื่องคุณบานนี่สามบานนี่
อ่า อ่าครับโอ้ยโหนะ
มันหวานก่อนเฮามันว่าเฮาสิแก้ไปเอาไปเอาใหายมันใจก่อนเฮาเลย
สบายบ่เนี่ย
น่ะเนาะ
โอ้ยระวังเด้อ
พูดมึงอยากพูด
สบายครับกระหูครับเอามาปล่อยไว้
เลือดย่อยเลย
บ่ใหญ่เลยบ่มีแนวกิน
หูรุดนี่หยังนี่สบายบ่
สบาย
สวายนี่แหละสวายเลี้ยงน่ะมันบ่ใหญ่
แต่นอไปมาต้มมันต้องไปต้มปลา
มัน มันอันนั้นนี่
โอ้โหบ่ต้มดอกเบิ่งมันต้องมี
ครับ
ไม่ใช่ไว้ที่บ่ตาย
ไก่เฮ็ดให้มันตายโลดจังบ่ได้ปล่อย
ที่
ครับพี่น้องไข่เที่ยงเด้อ ครับได้ปลาพอสมควรนะครับเนาะ
ต้มนะครับเด้อครับสิอูขี่มัน
นี่ไอ้สายมา ต้มไหมบ่ครับ
ต้มก็ก่อยนะครับเด้อสิอูขี่มันแซ่บ
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลย
เดือดเอาปลา
นี่ครับ นี่ครับต้มปลาสูตรยังครับนี่
สุดเช้าว่างครับ
สูตรข้าวว่างเนาะอุ้ยบาทนี้
สิเจอกับสูตรเศร้าหน้าเด้อครับบานนี้
ต้มตำ
นี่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  ยังเย็นนั่นนั่นเห็นมัน
อ่าเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้สิได้แซ่บแล้วครับมื้อนี้ก็พอได้กินพอสมควรอยู่
หาประมาณนี้แหละหามาอีก ผ่าน
อ่าเด้อครับพี่น้องได้เวลากินข้าวแล้วครับ
มาได้เลยท่านมาบ่
นี่ครับ โอ
กินกับแม่น้เกือบแม่นขากัน
นั่นคุณนะครับอีหลีเลยจะตุ่มปลา
โอ้ยสุดยอด
อุ่นอูไข่ ก้อยครับ
เอาดอกข้าออกมา
โอ้ แสบแสบแสบพี่น้อง ค่ายห่อนน้อยนึงครับอากาศห่อนแบบนี้มาหาเล่นน้ำ ก็ได้กินครับ
น่าจะหลายเติบอยู่เด้อ
อืม ครับ
เออ ไปยังเป็นนี่นะผมพากันไปกินใหม่ๆวันนี้
เอาครับผม คลิปนี้ก็ขอซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อขอว่างประซับกินข้าวก่อนครับ ฝากเส้นแสบน้ำกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับ
ยายด้วยเอาดอกข้ามาบ่อย่าง
ครับอืมแซ่บบ่แซ่บบ่บ่าวแปรพระจงว้า
นี่หาหลักกว่าเก็บมาอยู่ก็บอกคง
โอ้โห
ว่าเดี๋ยวมันคง
อ่าโอเคครับนี่ครับสวัสดีครับ